สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะตบมือรัวๆกับพี่น้องที่มีโชคและก็มีลาภเข้ามานะคะพี่น้องค่ะหน้าที่ผ่านมาในวันที่ สิบหก นะคะ แล้วก็ยังไงแล้วค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีโชคลาภนะคะก็ให้ถือว่านะคะบุญเรายังไม่ถึงก็แล้วกันนะคะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปโทษดวงชะตาราศีของตัวเองนะคะพี่น้องค่ะเนาะทำใจเย็นๆร่มๆประเดี๋ยวนะคะบุญเราถึงนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้านะคะพี่น้องค่ะนะเราก็จะมีโชคลาภเข้ามาและก็พี่น้องบางท่านนั้นเนี่ยไม่มีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโชคในเรื่องของการงานนะคะในส่วนของบริวารนะมีดีๆเยอะแยะพยายามมองหาในสิ่งดีๆที่เรามีเราก็จะได้เสริมพลังให้กับตัวเองนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋าเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ <laughs> นะเรามาดูดวงรายวันกันดีกว่านะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นแบบไหนนะคะนี่พี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูว่า อ่ะยังคงที่จะต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะขึ้นเดทนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องโควิดด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ว่าจะไปโรงพยาบาลนะคะอ่าไม่ไปอ่าเอ่อในในเรื่องของตัวเองก็ไปในส่วนของบริวารว่าอย่างนั้นสำหรับเดทนะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทุกอย่างดีขึ้นเนาะดีในส่วนของบริวารคนรักคนในครอบครัวลูกค้า มีเพิ่มขึ้นนะคะนี่มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะจ๊ะนะก็ถือว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าเกิดว่าขึ้นสองถ้วยนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่อย่างนี้นะคะส่วนในเรื่องของกิจการการงานก็ยังคงที่จะต้องลุยๆยังคงที่จะต้องเป็นแม่ทัพอยู่ยังคงมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในหลายๆเรื่องสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะก็คิดว่านะคะนำทัพได้ อย่างแน่นอนค่ะไม่ต้องไปกังวลนะคะอ่ะดูแลเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้า สี่นะคะและก็สาม สอง ห้า สี่ สาม สองนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่ยังคงที่จะตึงเครียดในเรื่องของการเงินนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะภาระในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะมีพันธสัญญาหรือมีส่วนที่จะต้อง นะคะ แก้ไข ถ้ามีข้อบทกฎหมายเข้ามาพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะแต่คิดว่าได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีระมัดระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันจันทร์นะคะยังไงแล้วในวันพรุ่งนี้ก็ต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องนะอย่าเกิดความเบื่อหน่ายหรือเกิดความเซ็งนะคะถ้าเป็นในลักษณะทำนายโดยรวมแบบนี้ กรณีไหนที่พี่น้องวันจันทร์รับผิดชอบไม่ไหวก็ต้องขอความช่วยเหลือละค่ะพี่น้องค่ะนะมีบริวารนะคะคนใกล้ชิดพี่น้องวันจันทร์นะยังคงที่จะยื่นถ้วยให้ยื่นความปรารถนาดี ยื่นนะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเล่นตัวนะคะถ้าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะต้องขอความช่วยเหลือละค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะอย่าเซ็งเป็ดอยู่แบบนี้นะคะไม่งั้นเราจะหนักคนเดียวนะคะพี่น้องนะอ่ะว่าอย่างนั้นค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีสี่ ห้าและก็หนึ่งสี่ สี่ห้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะทำนายโดยรวมบอกว่านะคะเออบอกว่ามีการเริ่มต้นงานใหม่ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของกิจการการงานย้ายที่อยู่ได้ด้วยนะคะมีโครงการนะคะในหัวแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะคะยังคงมีพลังอยู่ สำหรับพี่น้องวัน อังคารนะคะแต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือสุขภาพเหมือนกันนะคะก็คือยังคงมีเจ็ดดาบอยู่นะคะและยังมีสามดาบอยู่ใครที่มีความดันไขมันระมัดระวังแล้วก็เอ็นข้อกระดูกด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะส่วนใครที่ขอความช่วยเหลือใครเอาไว้นะคะในส่วนของบริวารพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้วางแผนใหม่เนาะดูว่าจะไม่สมหวังนะคะพี่น้องจ๋านะดูว่าบริวารจะไม่โอเคกับเรานะฉะนั้นแล้วเราจะไปหวังความช่วยเหลือนะเอ่อ เอ่อช่วยเหลือจากผู้อื่นในวันพรุ่งนี้ นะคะดูว่าจะจะผิดหวังหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองละค่ะและก็วางแผนเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ว่าถ้าเกิดว่าผิดพลาดนะคะคือไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย เราจะต้อง นะคะทำอย่างไรต่อไปนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดหนึ่งสี่นะคะแล้วก็สามค่ะเจ็ดหนึ่งสี่สามค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่านะคะ อ่า บอกว่าดีค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนะบางท่านก่อนหน้านี้ดวงพลิกๆนะคะพลิกไปในทางที่ดีปาฏิหาริย์เกิดเนาะนะคะนี่อย่างเช่นในเรื่องกิจการการงานใครว่างงานอยู่ได้งานทำแล้วนะในส่วนของกิจการก็ พี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังคงมีภาระนะคะในส่วนของกิจการการงาน นะคะยังคงจะดันไปข้างหน้าพาในส่วนของกิจการให้รอดนี่อย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนะบางท่านอาจจะมีในลักษณะของมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของมรดกได้ด้วยนะคะและมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะถือว่าโอเคมากเลยนะคะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะนะทรัพย์สินก็โอเคเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนี้กันมาดูเลขนำโชคค่ะมี สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่าอ่านะรู้สึกว่าจะมีโชคลาภนะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะได้เงินนะคะนี่อย่างนี้นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรลงมือทำค่ะ ประสบความสำเร็จด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์และยังคงมีบริวารนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าไปทำงานไปประสานงานไปหาลูกค้าสำเร็จนะคะพี่น้องจ๋านะต่อไปนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนดีขึ้นเกือบทุกเรื่องเหมือนกันค่ะนะคะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งหนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ห้าค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีทำนายโดยรวมบอกว่ายังไงคะอ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเอาละนะคะทุกอย่างจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะนี่ทุกอย่างเริ่มที่จะลงตัวนะคะเพราะมีไพ่ The World เข้ามา ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะนี่นะในเรื่องของกิจการการงานปัญหาอุปสรรคมาแก้ไขไปทีละบินทีละเรื่องนะคะและก็ทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่พี่น้องวันพฤหัสบดีทุกอย่างนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดี ด้วยเงื่อนเวลาด้วยนะคะและยังคงที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องงานหนักๆลุยๆเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะแต่เอาไว้เอาอยู่เอารอดหมดด้วยผู้หญิงแกร่งนะคะเออและก็ปฏิภาณไหวพริบดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคือพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหกสองหนึ่งแปดค่ะหกสองหนึ่งแปดค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันทำนายโดยรวมนะคะ พี่น้องวันศุกร์เน้นดูว่า นะคะในส่วนของบริวารนะคะก่อนหน้านี้นะคะบางท่านอาจจะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะหรือมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารคนรัก นะคะมีโอกาสที่จะเกิดรักกวนได้นะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้โชว์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่พี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนเด็กๆไม่ได้นะตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูล และเหตุผลนะคะอย่าเป็นเด็กๆเอาว่าอย่างนั้นนะคะขึ้นในลักษณะของไพ่ครอบครัวนะคะครอบครัวของพี่น้องวันศุกร์ยังคงให้ความช่วยเหลือนะคะยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ดั่งใจนะคะและก็ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะว่าอย่างนั้นนะอ่าฉะนั้นแล้วในส่วนของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเกิดรักวนนะคะ อ่านี่หนึ่งนะและก็มีที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องคะนะเอออาจจะมีรักวนเกี่ยวกับสุขภาพคือโรคเก่ามีโอกาสกำเริบได้นะคะพี่น้องนะฉะนั้นถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยมีการคิดย้อนหลังหรือมีในลักษณะของปัญหาเก่าๆวิ่งมาให้แก้ไขเนี่ยอย่างนี้ถ้าคิดย้อนหลังคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วอันนี้ก็จะต้องปรับที่ตัวเองค่ะคิดไปก็เท่านั้นนะคะพี่น้องวันศุกร์นะเออคิดนะคะหรือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะเป็นเรื่องดีนะคิดล่วงหน้าก็ไม่ต้องไปคิดมันนะคะเอาปัจจุบันกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะคิดน้อยๆอ่ะเราก็จะได้ไม่ตึงเครียดไม่มีความทุกข์นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์หกห้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะทำนายโดยรวมบอกว่า หัวห้อยหัวทิ่มน่าจะผิดหวย <laughs> นะคะ ดูว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคนะคะนี่เครียดตึงเครียดแล้วก็เรื่องงานก็ไม่ได้ดังใจรีรอจะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะแล้วก็ขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะมีความ ตึงเครียดนะในวันพรุ่งนี้คิดมากอ่ะและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจนะคะพี่น้องนะอย่างเช่นสมมติว่างงานอยู่และมีงานมาให้เราเลือกทำสองงานเราก็ตัดสินใจเลือกในงานที่ดีที่สุดก็แล้วกันถ้าขึ้นไพ่สองดาบนะคะราชินีพระจันทร์นั้นพี่น้องวันเสาร์อ่ะนะคะ เออเขาเรียกว่ามีมีเซนส์พิเศษอยู่แล้วอ่ะเราก็รู้โดยอัตโนมัติว่า สิ่งที่เราเลือกนั้นเนี่ยมันดีหรือไม่ดี สิ่งที่เราทิ้งมันดีหรือไม่ดีนะคะอ่าถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะต้องมีสักหนึ่งอย่างสองอย่างละค่ะพี่น้องค่ะที่เราจะต้องเลือกเนาะตัดสินใจดีๆแล้วก็เลือกแล้วก็เดินหน้านะคะแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันเสาร์นะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอ่ะส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคนะระมัดระวังเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องจ๋านะอย่าเกิดความตึงเครียดระมัดระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะในลักษณะไพ่สุขภาพขึ้นไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะเอาอย่างนี้กันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งสอง เก้านะคะ แล้วก็สองค่ะ หนึ่งสองเก้าสองค่ะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ โอเค ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเอาไว้นะคะ พี่น้องค่ะนะ และก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ มีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ